เปิดดวงราศีตุลนะครับรวมไปถึงผู้ที่ผูกลัคนาแล้วได้ลัคนาราศีตุลในเดือนตุลาคม 2567 นี้ครับชาวราศีตุลครับคนถือคันชั่ง นะก็ต้องบอกว่า อาจจะต้อง ทำเหมือนโลโก้ของตัวเองโลโก้ของตัวเองเนี่ย ถือคันชั่งนะครับมีการชั่งน้ำหนักเวทน้ำหนักนะซ้ายขวา ว่าอะไรสำคัญกว่าอะไรนะเวทน้ำหนักกันนะครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับมันก็เป็นเรื่องที่อาจจะต้องเวทน้ำหนักเหมือนกันนะครับก็หลายๆเรื่องนะครับโดยภาพรวมนะครับแบ่งรับแบ่งสู้นะ มีเรื่องที่ ดีในบางส่วน นะครับแต่ว่าในบางส่วนที่เป็นเรื่องที่ ควรระวังนะครับหรือ มีเกณฑ์จะเสียหายได้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับนะบางอย่างสู้ไม่ได้ก็ต้องรับนะบางอย่างรับไม่ดีก็ต้องสู้นะครับ <laughs> ภาพรวมมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ เรามาดูกันที่ในส่วนของการงานก่อนนะครับการงานราศีตุลนะครับการงานราศีตุลต้องบอกงี้ว่าช่วงครึ่งเดือนแรกเลยนะครับครึ่งเดือนแรกเนี่ยเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้อง เหนื่อยนิดนึงเหนื่อยนิดนึงนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่ง กังวลนะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่เหนื่อยนิดนึงนะครับเหนื่อยเพื่อคนอื่นนะบางทีนะเหนื่อยเพื่อคนอื่นทำเพื่อคนอื่นออกหน้าแทนคนอื่นออกรับแทนคนอื่นนะครับ หลายๆอย่างนะครับเราอาจจะเป็นคนที่สำคัญแต่อาจจะมีคนที่ ต้องโดดเด่นกว่าเรานะครับนะ ดาวประจำตัวเนี่ยเข้มแข็งนะโดยเฉพาะเนี่ยในช่วง ครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับหรือกินไป20กว่าวันเนี่ยดาวประจำตัวเข้มแข็งครับก็คือดาวศุกร์นั้นเนี่ยนะก็เป็นเกษตราธิบดีเนาะนะอยู่ในเรือนตนุเลยนะในราศีตุลเลยคือเข้มแข็งข้อดีเนี่ยก็คือว่าคิดอ่านสิ่งใดนะครับนะหวังจะวางแผนอะไรทำอะไรเนี่ยมันมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากนะครับมีโอกาสที่เราจะได้ทำตามแผนที่เราวางไว้หรือนะครับถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันนอกแผน คุณก็ยังจะสามารถที่จะบริหารจัดการได้นะครับให้มันอยู่ในรูปในรอยได้นะครับอันนี้คือ ข้อดีนะครับอิทธิพลของการที่ดาวประจำตัวเนี่ยสถิตเป็นเกษตราธิบดีนะครับเพราะว่าความเข้มแข็งความมั่นคงนะฮะนะเป็นหลักเป็นฐานเนี่ยนะครับมันจะชนะสิ่งอื่นใดทั้งหมดเลยนะครับนี่ข้อดีมากๆนะครับ เพราะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำงานที่เป็นงานประจำหรือว่าเป็นงานธุรกิจการค้าต่างๆการค้าการขายอะไรไม่ว่าจะขายแบบออฟไลน์หรือออนไลน์นะครับนะ ค่อนไปทางดีแน่นอนอยู่แล้วโดยภาพรวมเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับให้สบายใจก่อนนะครับแต่ในส่วนที่ต้องอาจจะต้องแบ่งรับก็คือว่าต้องยอมรับนิดนึงว่า ด้วยอิทธิพลที่ดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับสถิตอยู่ในเรือนวินาศ นะครับตั้งแต่ เดือนกันยายนแล้วนะครับครึ่งเดือนหลังเดือนกันยายนเนี่ยก็คาบเกี่ยวไปถึงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมเนี่ยแสดงว่า มันดีมันเด่นเกินหน้าเกินตาคนอื่นไม่ได้นะครับทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัยนะเรามีความมั่นคงเรามีความกระตือรือร้นของเราในทางของเรา แต่ว่าไม่ต้องไปดีเด่นเกินใครหรือไปดีเด่นกว่าใครถ้าสิ่งนั้นเป็นงานของเราเราทำไปตามสบายแต่ถ้าเกิดว่า ราศีตุลมีโอกาสที่ต้องทำงานร่วมกับคนอื่นคุณต้องให้คนอื่นเด่นกว่าคุณ นะครับฟังให้ดีนะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะ2สัปดาห์แรกเนี่ยถ้าคุณทำงานร่วมกับคนอื่นคุณต้องให้คนอื่นเด่นกว่าคุณนะครับถ้าเกิดไปทำงานกับหัวหน้านะไม่ว่างานจะออกมาดีแค่ไหนอะไรยังไงคุณจะมีส่วนแค่ไหนอะไรยังไงคุณต้องยกความดีความชอบความโดดเด่นให้กับหัวหน้า นะครับ อย่างนี้ถึงจะ เข้ารูปดวงจะสมรูปดวงเขาบอกว่าทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย วลีนี้ราศีตุลต้องนำมาใช้นะครับช่วงครึ่งเดือนแรกดาวอาทิตย์เป็นวินาศ นะมันส่องแสงไม่ได้ นะครับอย่าไปฝืนดวงนะ เราอาจจะดีเด่นอยู่ในที่ของเราครับอยู่ในที่ของเราอยู่ใน พื้นที่อยู่ในขอบเขตงานของเราก็พอนะครับทำหน้าที่ของเราให้ดีรับรองว่าคุณทำหน้าที่ของตัวเองนะไม่บกพร่องแน่นอนนะครับ แต่โดยในภาพรวมอาจจะมีคนอื่นที่เขาได้หน้าแทนเรา ไม่ต้องซีเรียสปล่อยเขาไปนะครับมันเป็นช่วงจังหวะของดวงดาวนะครับแล้วก็ โดยลาภผลที่เราจะได้นะครับสิ่งตอบแทนที่เราจะได้เนี่ยเดี๋ยวมันจะค่อยๆมานะครับมันรอไม่นานมันจะค่อยๆมา ช่วงครึ่งเดือนหลังก็เห็นภาพแล้วนะครับบางคนบอกโหเดี๋ยวรอนานหรือเปล่าอาจารย์รอไม่นานนะครับครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะทำอะไรต้องเขาเรียกว่าอยู่เบื้องหลังหน่อยนะฮะ ไม่ต้องเด่นแต่ครึ่งเดือนหลังเมื่อดาวอาทิตย์นะครับทับลัคนาราศีนะครับถามว่าโอ๊ยจานอย่างนี้เด่นได้เลยไหมเต็มที่เลยไหมนะครับ <laughs> ก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้ 100% นะครับเพราะว่าอะไรเพราะดาวอาทิตย์เข้าสู่ตำแหน่งราศีตุลเป็นตำแหน่งนิดนะนิดนี่คือเสื่อมนะครับหรือว่าด้อยนะครับหรืออะไรที่มัน ต้องถูกบั่นทอนลงไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชื่อเสียงได้มาไหมได้มาความโดดเด่นได้มาไหมได้มาครับแต่ว่ามันไม่ได้ 100% อยู่ดีนะครับก็ต้องแบ่งรับแบ่งสู้อยู่นะครับแต่ดีขึ้นกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกนะครึ่งเดือนแรกเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาไม่ได้เลยนะครับโดนเพ่งเล็งโดนจับจ้องนะครับ แต่ครึ่งเดือนหลังเนี่ยยังดีนะยังถือว่าได้เครดิตขึ้นมาหน่อย นะทั้งเรื่องการงานเรื่องชีวิตครอบครัวอะไรก็ตามนะครับจะเป็นทรงนี้หมดนะครับ ดาวประจำตัวเนี่ยนะครับจะยกในช่วงปลายเดือนนะครับไม่ได้ปลายเดือนหรอกก็คือครึ่งเดือนนะเนี่ยครึ่งเดือนแรกเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีครึ่งเดือนหลังครับปรากฏว่าดาวศุกร์เนี่ยยกเข้าสู่ตำแหน่งการเงินนะครับเพราะนั้นพอเรื่องการงานปุ๊บเรามูฟมาเรื่องการเงินนะครับการเงินนะครับช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับก็มีรายจ่ายอยู่พอสมควรแต่เป็นรายจ่ายที่เราสามารถ manage ได้นะครับก็ ควบคุมได้อะไรได้นะครับเป็นรายจ่ายที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนกันยายนแล้วนะครับ คราวนี้พอเข้าเดือนตุลาคมนะครับครึ่งเดือนแรกก็ยังพอที่จะมีรายจ่ายอยู่นะโน่นนี่นั่นนะครับพอช่วงครึ่งเดือนหลังครับนะคราวนี้มันจะมีรายจ่ายที่เราเองอาจจะเป็นคนที่ทำให้มันเกิดขึ้นนะครับเช่นฉันมองนะโทรศัพท์เครื่องนั้นฉันอยากได้จังเลยฉันอยากเปลี่ยนมือถือจังเลยฉันอยากเปลี่ยนรถเลยนะหรือว่าฉันอยากได้เสื้อผ้าตัวนู้นฉันอยากกินอาหารร้านนี้มันจะเป็นตัวเราเองนะครับที่นะไขว่คว้าแสวงหาสิ่ง <laughs> ต่างๆนานาที่ทำให้เราเสียสตุ้งสตังค์นะครับหรือถ้าชาวราศีตุลคนใดที่มีปัญหา นะครับมีปัญหาต้องแก้นะครับมีอุปสรรคบางอย่างนะคุณจำเป็นที่จะต้องใช้เงินในการแก้ปัญหานะครับดาวประจำตัวนะครับก็เป็นประเกษตรนะครับคือไม่สมบูรณ์แล้วไปเป็นประเกษตรในเรือนกระดุมพระก็คือเรือนการเงินเองนะครับแสดงว่ามันจะต้องมีสิ่งที่เราเนี่ย เป็นปัญหานะที่เราสร้างขึ้นหรือว่าเกิดจากความคิดความอ่านของเราเองที่มันไม่สมบูรณ์ที่มันนะบกพร่องทำให้เสียเงิน มันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับตั้งแต่วันที่16เป็นต้นไป นะมันจะเป็นแบบนี้เพราะดาวศุกร์เนี่ยสถิตเป็นประเกษตรนะครับแต่ยังโชคดีครับยังไม่ได้ถือว่าเสียหายอะไรมากเพราะว่านะถ้าเกิดคุณ ขาดเหลืออะไรเนี่ยคุณก็สามารถที่จะมีคนช่วยเหลือได้นะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับแล้วก็ ยังมี รายได้ที่เข้ามาแบบฟลุกๆเหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรนะครับเป็นคนกลางตัวแทนนายหน้าครับเป็นการค้าการขายครับหรือว่าจ็อบรับจ็อบอะไรต่างๆนานาคุณทำงานประจำอยู่แล้วแต่คุณมีจ็อบต่างๆคุณสามารถที่จะ make money นะจากจ็อบ เล็กๆน้อยๆของคุณได้ด้วยนะครับเพราะถึงแม้ว่าเป็นประเกษตรคือไม่สมบูรณ์แต่ว่าดาวดวงนี้เล็งกับพระฤหัสบดีนะมันยังมีเขาเรียกว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เนี่ยมาช่วยนะครับมันยังไม่ได้สิ้นไร้ไม้ตอกขนาดนั้นเพราะฉะนั้นนี่แหละสาเหตุที่หมอแมนบอกต้นคลิปว่าเป็นเดือนที่แบ่งรับแบ่งสู้นะ มันต้องแบ่งรับแบ่งสู้มันมีทั้งเรื่องดีเลยกับเรื่องที่ควรที่จะต้องระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นการเงินนะครับครึ่งเดือนแรกถือว่านะพอไปได้นะครับโอเคอยู่นะครึ่งเดือนหลังนะครับมีรายจ่ายแต่บางทีรายจ่ายเนี่ยอาจต้องเกิดจากตัวเราเองนะครับอาจจะตัวเราเองอาจจะเราทำผิดพลาดเองหรือว่าเราเป็นคนตัดสินใจที่จะใช้จ่ายสิ่งนั้นเองนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็หรือบางครั้งบางทีเนี่ยนะครับอาจจะต้องนำเงินไปใช้เนี่ยในงานในธุรกิจของตัวเอง การต่อยอดนะครับการซ่อมแซมนะครับหรือว่าการเพิ่มเติมนะเพิ่มเติมสินค้านะครับหรือว่าซ่อมแซมอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับงานนะครับก็จะมี สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะแต่ก็ถือว่ายังเอาตัวรอดได้นะราศีตุลนะครับเชื่อมั่นอย่างนั้นนะถือว่ายังเอาตัวรอดได้นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับในการที่ภาพรวมของคุณเนี่ยดาวมฤตยูเนี่ยเขาไม่ได้เล็งดวงชะตาแล้วเพราะฉะนั้นอะไรที่มัน พลิกผันเกินที่จะรับไหวเนี่ยราศีตุลไม่น่าเจอนะครับน่าจะเจออยู่ในพื้นฐานของการที่นะเราควบคุมได้นะครับเป็นลักษณะนี้นี่คือเรื่องการเงินนะครับต่อมาเนี่ยเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับ ชาวราศีตุลเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนพ่อแง่แม่งอนนะครับก็มีกระทบกระทั่งกันบ้าง บางครั้งเนี่ยนะครับอาจจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์โดยตรงหรือบางครั้งเกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับเงินเงินทองทองเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญหาได้นะครับบางทีอาจจะมีรายจ่ายนะที่มาแบบปัจจุบันทันด่วน แล้วรายจ่ายเนี้ยนะครับเป็นรายจ่ายที่มาจากทางคู่ของคุณนะครับอันนี้ในกรณีที่ว่าคุณเป็นคนที่มีคู่แล้วนะบางทีเนี่ยแฟนอยากได้อันนู้นอันนี้นะ <laughs> ของใช้อะไรต่างๆเนี่ยชำรุดเสียหายนะครับก็ต้องเราก็ต้องออกสตุ้งสตังนะ support ให้นะครับหรือแฟนอยากไปเที่ยวนะครับตรงนั้นตรงนี้นะครับเราก็ต้องช่วยเหลือนะครับหรือว่านะครับไอ เรื่องของแฟนเนี่ยนะก็อาจจะเขามีปัญหาส่วนตัวของเขานะเขามีปัญหาแล้วเราเองก็ อดที่จะไปช่วยไม่ได้ก็ต้องเข้าไปช่วยนะคือปัญหามีอยู่บ้างนะครับ คราวนี้พอช่วง19เนี่ยนะครับ19ในดาวคู่ครองเนี่ยนะครับยกย้ายเข้าสู่ตำแหน่งกัมมะนะครับซึ่งหมอแมนมองเป็นเรื่องที่ดีขึ้นนะครับความรักความสัมพันธ์ดีขึ้นโอกาสที่จะกระทบกระทั่งกันน้อยลงครับแล้วก็ปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่มาจากแฟนของคุณเนี่ยนะน้อยลงนะครับตรงนี้ดีขึ้นนะครับช่วงหลังวันที่19แล้วก็ใครที่มีแฟนนะแล้วก็มาช่วยกันทำงานทำธุรกิจร่วมกันทำงานร่วมกันค้าขายร่วมกันหรือทำงานที่เดียวกันนะครับคุณก็จะมีในเรื่องของ energy นะฮะในการพูดคุยนะในการปรึกษาหารือกันนะในการพูดเกี่ยวกับเรื่องของการงานธุรกิจนะครับหรือบางคนนะสามีภรรยาอาจจะมีการพูดคุยถึงเรื่องของอนาคตถึงเรื่องของธุรกิจการงานนะครับว่าเราจะริเริ่มอะไรดีในอนาคตนะเราจะทำอะไรแต่ว่ามันจะเป็นการแพลนนะครับแล้วก็วางแผนไว้ก่อนมันอาจจะยังไม่ได้ ดำเนินการนะอย่างเห็นเป็นรูปธรรมสักเท่าไหร่นะครับมันอาจจะเป็นเพียงแค่การ พูดคุยนะครับแชร์ไอเดียกันมากกว่านะครับแต่จะได้ผลดีนะครับสำหรับใครที่ช่วงนี้กำลังทำงานหรือทำธุรกิจกับคู่ครองคนรักนะครับก็ตรงนี้จะได้ผลดีนะครับช่วยกันทำมาหากินจะขยันกันนะครับนะช่วยกันนะไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ส่วนคนโสดเนี่ยนะครับก็ยังบอกนะครับเหมือนเดิมนะครับว่ายังไม่ถึงเวลาที่มันเป็นช่วงเวลาหวานชื่นนะครับมันยังไม่ใช่เรื่องของความรักที่คุณควรจะไปโฟกัสเพราะว่าดาวคู่ครองเองนะครับก็โคจรเนี่ยนะไปเบียนกับดาวคู่ศัตรูอังคารเนี่ยก็จรเจอดาวเสาร์นะครับพอขยับมาเรือนกัมมะเนี่ยก็ที่ไหนได้นึกว่าจะรอดนะครับเขาก็ยังไปโยกกับดาวมฤตยูอีกนะครับคือมันเป็นดาวคู่แบบ ทะเลาะเบาะแว้งอ่ะพูดง่ายๆคู่ปะทะอ่ะนะครับมันมีเรื่องของการกระทบกระทั่งกันอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยเมื่อดวงคู่เนี่ยมันไม่ค่อยดีเนี่ยคนที่โสดอยู่แล้วจะไปเจอคนใหม่เนี่ยมันจะเจอคนที่มันเคมีไม่ตรงกันไม่ลงเอยกันหรือจะนำปัญหามาให้นะครับอันนี้ต้องระวังเลยนะครับอีกอย่างนึงเนี่ยดาวรักใหม่เนี่ยก็เข้าสู่ในภพอริด้วยไอ้เกณฑ์ที่จะเจอใครคนใหม่ๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังจะมาแบบว่านะมาแบบพูดไม่หมดมาแบบหลอกลวงมาแบบนะที่ปิดบังข้อมูลข่าวสารบางอย่างนะไม่บอกเราทั้งหมดนะครับดาวปุตตะดาวรักใหม่เนี่ยสถิตอยู่ในภพอริด้วยนะครับบางทีความลุ่มหลงเนี่ยนะก็จะทำให้เราเนี่ยไปติดกับดักได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย พูดง่ายๆนะว่าถ้าคนโสดเนี่ยเราใช้ชีวิต อยู่คนเดียวไปก่อนดีกว่านะครับจะดีกว่านะการมีคู่ในช่วงนี้ถ้าสำหรับคนโสดนะราศีตุลเนี่ยคนโสดการแสวงหาคู่ในช่วงนี้อาจจะเป็นการแสวงหานะเรื่องใส่ตัวนะครับหาเหาใส่หัวซะมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องปรามกันไว้สักนิดหนึ่งนะครับส่วนใครบอกมีคู่แล้วก็ประคับประคองกันไปเพราะมันจะมีการกระทบกระทั่งกันอะไรแบบนั้นลิ้นกับฟันนะมันมีอยู่เรื่อยๆนะครับนะประมาณนี้นี่คือความรักความสัมพันธ์ ต่อมาเนี่ยเรื่องสุขภาพนะเรื่องของนะกระเพาะลำไส้นะการเจ็บคอการเป็นหวัดนะครับรวมไปถึงนะครับพวกระบบสืบพันธุ์ระบบภายในนะครับ บางคนนะครับต้องบอกว่าสำหรับคุณสุภาพสตรีอาจจะเจอลักษณะที่ว่าโอ้โหบางทีประจำเดือนมาไม่ปกตินะครับบางทีเกิดอาการเจ็บป่วยนะปวดท้องน้อยบ้างโน่นนี่นั่นลองไปเช็คดูนะครับพวกแบบกระเพาะลำไส้แล้วก็มดลูกอย่างนี้นะครับนะเป็นระบบสืบพันธุ์ส่วนท่านชายนะครับถ้าราศีตุลเนี่ยต้องบอกเลยว่าช่วงนี้นะหลัง ช่วงแรกเนี่ยครึ่งเดือนแรกเนี่ยยังโอเคอยู่นะแต่ช่วงหลังเนี่ยต้องบอกว่าเหมือนกับไม่ค่อยจะฟิตเท่าไหร่ไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรงนะในเรื่องของนะสมรรถภาพนะครับนะความฟิตปึงปังดึงดังเนี่ยมันไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่นะครับเนื่องจากดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของ เกี่ยวกับสมรรถภาพเนี่ยนะครับก็คือดาวศุกร์เนี่ยเป็นประเกษตรนะครับก็คือไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แล้วก็ดาวลาภะเนี่ยที่แปลว่าจุดเพศเนี่ยนะสถิตเป็นนิจด้วยก็คือเสื่อมนะนิจแปลว่าเสื่อมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะเสื่อมช่วงนี้เดี๋ยวมันจะเสื่อมสมรรถภาพหน่อย <laughs> ก็คือ สำหรับบางท่านที่อายุยังไม่เยอะเนี่ยนะครับมันอาจจะเสื่อมแค่ชั่วคราวก็คือหมายถึงช่วงนี้คุณอาจจะพักผ่อนน้อยช่วงนี้คุณอาจจะมีความเครียดนะครับอาจจะทานอาหารที่มันไม่ถึงสารอาหารที่มันไม่ถึงมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยฟิตปังไม่ค่อยดึงดังเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดสำหรับท่านชายนะครับที่แบบโอ้โหอายุแบบ40ขึ้นนะอย่างหมอแมนนี่นะครับแล้วดาวเดินแบบนี้นะก็ต้องบอกว่า เขาเรียกว่า <laughs> โหเดี๋ยวจะมะเขือเผาเอานะ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นอันนี้ไม่ใช่ว่าทะลึ่งตึงตังอันนี้สิ่งที่ดาวบอกนะครับก็เกี่ยวกับระบบเกี่ยวกับภายในนะครับระบบสืบพันธุ์อะไรแบบนี้นะครับก็อาจจะลองหาอาหารเสริมแล้วก็ออกกำลังกายโน่นนี่นั่นช่วยหน่อยนะครับ ส่วนนะเรื่องของอุบัติเหตุเพศภัยอะไรต่างๆนะครับถ้ามีก็เล็กน้อยเท่านั้นเองไม่น่าเป็นห่วงใดๆนะครับสำหรับสุขภาพนะเรื่องของโรคต่างๆที่รุนแรงนะครับฝากอย่างนึงนะครับช่วงนี้เรื่องการทานอาหารอาจจะงดเว้นอาหารที่เป็นของมันนะครับแล้วก็อาหารที่มีน้ำตาลสูงหรือถ้าการนอนหลับพักผ่อนเนี่ยอย่านอนดึกนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์ที่เป็นนิจเนี่ยแล้วทับลัคนาราศีเนี่ยมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของความดันนะครับระบบเลือดนะครับคอเลสเตอรอลไขมันอะไรพวกนี้ด้วยนะครับสำหรับคนที่แบบไม่มีอาการมาเลยนะครับในเดือนตุลาคมนี้ก็อาจจะมีภาวะเข้ามาบ้างเช่นช่วงนี้เครียดภาวะแบบความดันสูงขึ้นมาผิดปกตินะครับหรือว่าโหช่วงนี้แบบว่า มีความ เครียด ฉับพลันอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะมีเรื่องของแบบหัวใจนะที่มันเต้นแบบผิดปกติอะไรแบบนั้นนะครับ อันเนี้ยก็คือถ้าคนที่แบบไม่ได้เป็นโรคแบบเรื้อรังอาจจะมีภาวะระยะสั้น แต่ถ้าเกิดคนที่เป็นโรคเรื้อรังอยู่แล้วเนี่ยเป็นผู้สูงอายุเนี่ยมีโรคเลือดอยู่แล้วมีเรื่องคอเลสเตอรอลอยู่แล้วเนี่ยมีเรื่องไขมันความดันอยู่แล้วเนี่ยนะครับช่วงนี้เดี๋ยวมันจะมีนะบางอย่างที่แบบกำเริบขึ้นมาเนาะก็ด้วยความเป็นห่วงก็พยายามดูแลอาหารการกินดูแลสุขภาพนะพยายามอย่าเครียดมากก็แล้วกันนะครับอ่ะฝากไว้นะสำหรับนะราศีตุลนะแล้วกันนะครับ <coughs> ก็สรุปโดยภาพรวมเนี่ยแบ่งรับแบ่งสู้อย่างที่บอกนะครับส่วนใหญ่ครึ่งเดือนแรกเนี่ยจะโฟล์มากกว่าจะราบรื่นมากกว่าส่วนครึ่งเดือนหลังเนี่ยก็จะมีเรื่องของการใช้จ่ายนะครับมีเรื่องของการงานอะไรต่างๆที่มันปรับตัวดีขึ้นนิดหน่อยนะครับส่วนเรื่องใช้จ่ายเนี่ยมันจะมีรายจ่ายเข้ามาแต่รายจ่ายอาจจะเกิดจากตัวเราเองนะครับส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์น่ะถือว่าคนโสดก็ประคับประคองครับส่วนคน มีคู่โทษทีคนมีคู่นะครับต้องประคับประคองไปส่วนคนโสดนะครับแนะนำไปโฟกัสเรื่องงานมากกว่านะครับเอาละครับนี่คือทั้งหมดของดวงชะตาราศีตุลในเดือนตุลาคม67นะครับ